วันนี้พี่เอกจะมาเปิดร้านตัดผมที่นี่นะ
ร้านตัดผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่ายังไม่มีลูกค้าเลยอ่ะพี่ฝน
ไม่มีลูกค้าจริงด้วย
ก่อนอื่นจะต้องนี่เลยเปิดประตูก่อน
หวอมีประตูหล่นลงมา
แล้วก็จะต้องทำเขาเรียกว่าจุดตัดผม
เดี๋ยวก่อนนะนี่คือที่นั่งสำหรับตัดผมนี่นา
ใช่ใช่ใช่ที่นั่งตัดผมเขาให้เราเปิดขึ้นมาฟรีหนึ่งอัน
นี่ไงมาแล้ว
แต่ว่าถ้าจะอัปเกรดต้องใช้ตังค์ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะ
ใช้ตังค์เยอะจังเลย
แล้วก็ตอนนี้ลูกค้ายังไม่เข้าร้านเลยอ่ะ
ลูกค้ายังไม่มาเราจะต้องไปตามเพื่อนมาก่อนหรือเปล่า
นี่ไงมาแล้ว
สวัสดีครับคือว่าที่นี่ร้านตัดผมเปิดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับ เชิญลูกค้านั่งที่เก้าอี้ตัดผมเลยนะครับ
คือว่าตอนนี้ผมยังไม่อยากตัดผมผมอยากทำเล็บนะครับ
แต่ว่าของผมเปิดร้านตัดผมนะครับ
งั้นเดี๋ยวผมยืนรออยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันครับผม
แล้วเมื่อไหร่จะมีที่ทำเล็บล่ะเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนทำไงดีอะ
นั่นน่ะดิจะทำไงกันดีพี่ฝน
เราจะต้องเปิดเป็นร้านทำเล็บด้วยหรือเปล่า
ร้านทำเล็บเนี่ยนะ
ใช่
จริงด้วย มีรูปมือขึ้นมาข้างบน แสดงว่าจะต้องเปิดร้านทำเล็บงั้นเหรอ
ใช่แต่แบบว่าตอนนี้เรายังเปิดยังเปิดร้านตัดผมอยู่นี่นาเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาลูกค้าแล้วก็มีเก้าอี้เพิ่มเติม
ตรงไหนคือที่ทำเล็บ เดี๋ยวก่อนหาที่ทำเล็บก่อน
เดี๋ยว <laughs> ไม่เจอ
ไม่เจอแล้วปุ๊กปิ๊กก็ไม่อยู่ด้วยวันนี้ไม่มีคนมาช่วยพี่เอกเลย
เอาแล้วปุ๊กปิ๊กไปไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไปหาลอล่าแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนเราสามารถเราสามารถพาลูกค้าคนอื่นมาก่อนได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสินะ ว่าแต่ว่าถ้าจะพาลูกค้าคนอื่นมา จะต้องให้คิวของลูกค้าคนนี้ว่างลงซะก่อน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตามเพื่อนมาให้
กว่าจะตามเพื่อนมาให้ เดี๋ยวก่อนนะ
มีปุ่มอะไรบางอย่างงอกออกมาไหม
ตรงนี้คือช่องรับเงินของพี่เอกพี่ฝน
มีที่รับเงินด้วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ก็ส่งเงินมาให้พี่เอก หนึ่งพันเก้าร้อย กับอีกสิบเหรียญ
มีตังค์แล้ว
อัปเกรด
อัปเกรดแล้วเรียบร้อย
ยังทำเล็บไม่ได้อยู่ดี
<laughs> เปิดอย่างอื่นก่อนก็ได้นี่นามีปุ่มตั้งหลายปุ่ม
ตอนนี้ลูกค้ากลับไปแล้วเป็นคนอื่นแทนแล้วนะ
คือว่าตอนนี้ผมก็ต้องการที่จะทำเล็บเหมือนกันนะครับ
ทำเล็บเนี่ยนะครับ ไปทำผมกันก่อนดีไหม
ผมของผมหล่ออยู่แล้วครับ
เรื่องนั้นเข้าใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพจก็เปิดขึ้นมาต้องสองสถานีแล้วนะ
นี่ไงนี่ไง
ทำไมเขาไม่มาทำผมกันเนี่ย
ก็คุณลูกค้าเขามีมีผมที่หล่อกันอยู่แล้วเขาก็เลยไม่อยากทำผมไง
นี่ตอนนี้เพจเปิดจนถึงแอร์แล้วก็พัดลมแล้วก็ไฟแล้วนะ
<laughs> ลูกค้ายังไม่ไปนั่งที่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้เก็บตังค์ไว้เรื่อยก่อน ตังค์จะเป็นหมื่นอยู่แล้วเนี่ย
ดีมากเลย
ก็ดีนะนะที่มีตังค์เป็นหมื่น แต่ว่าลูกค้าครับไปนั่งตัดผมกันเถอะ
เขากลับไปแล้ว
เขากลับไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพจนึกออกแล้ว
นึกอะไรบางอย่างได้อย่างนั้นเหรอ
นี่เลย นั่งทำเองอัตโนมัติ
อัปเกรดเลยนะ
ใช่ เชิญเลยครับคุณลูกค้า เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาคุณลูกค้าคนแรกเชิญด้านในเลยค่ะ
เชิญเลยครับข้างหลังว่างนะครับ
มาแล้วพี่เอกคุณลูกค้ามานั่งแล้ว
นั่นไง อันนี้เป็นแบบอัตโนมัติ เขาก็มานั่งทำเองด้วยนะ
ฮะจริงเหรอเราสามารถอัปเกรดจนถึงขั้น ทำผมเองได้อัตโนมัติเหรอ
จริงเลยพี่ฝนนี่ไงถ้าเกิดไม่ได้อัปเกรดเราต้องมานั่งสระผมแล้วก็ทำผมให้เขาเองนะ
โอ้โหดีจังเลยคุณลูกค้าเข้าไปแล้ว
อืมเครื่องสามารถทำอัตโนมัติได้นะ
เก็บตังค์แล้วเรียบร้อยเข้าหายไปแล้ว
ตังค์มีเป็นหมื่นแล้วนะจะบอกให้เนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ดีๆเขาก็เดินหายไปต่อหน้าต่อตา
เพจคิดว่าเพจจะเปิดขึ้นมาสักห้า ห้าโต๊ะเลย
ห้าสถานี
ใช่ห้าสถานีเราเลือกอันแพงสุดเลยดีกว่า
อ่าแพงสุดเลย
เพราะว่าเรามีตังค์
มีตังตังเหลือ
ตังค์เหลือแต่ว่าลูกค้าเข้ามาเยอะเลยแต่ว่าเราเราเชิญลูกค้าเข้าไปทำผมทำเล็บเองแล้วกันนะ
เชิญด้านในเลยนะคะ
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยไม่ต้องทำเอง
สบายเลยพวกเรา
สี่พัน
เก็บตังค์อย่างเดียว
แป๊บเดียวมี เก้าพัน แล้วพี่ฝน
ใช่เก็บตังค์อย่างเดียวเชิญคุณลูกค้าด้านในได้เลยค่ะ
เชิญเลยนะครับ
เชิญด้านในเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ้ดีจังเลยคุณลูกค้าเข้ามานั่งเองแล้ว
นั่งเองแล้วก็เครื่องทำอัตโนมัติแล้วก็ไปอันนี้ยังไม่ได้ทำเดี๋ยวก่อนนะ
เก็บตังค์เลย
เก็บตังค์ได้แล้ว
โอ้โหได้เป็นพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาจะตัดผมตัดผม
นี่ได้เป็นพันเลย
เดี๋ยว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 
ผ่านไหม
ผ่านผ่านผ่าน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาแล้วคุณลูกค้าคนถัดไป
เดี๋ยวก่อนคนนี้มาสระผมนะ
เรียบร้อยเราได้ตังค์แล้ว
เดี๋ยว เขาเขา
คนนี้ยังไม่ไป
คนนี้ยังไม่ไปทำไงดีเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมลูกค้าเข้ามานั่งหรือว่าเขาอยากจะทำผมนานๆ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะว่าร้านตัดผมของพวกเราเนี่ยนะอยู่แล้วก็สบาย
สบายเดี๋ยวสบายเกินไปแล้วลูกค้าไม่ยอมลุกเลย
มาแล้วมาแล้วเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์
เก็บตังค์แล้วเอาเชิญเลยครับคุณลูกค้าไม่ลุกคนอื่นก็นั่งไม่ได้นะสิ
เชิญด้านในได้เลยนะคะ
คนนี้มาตัดผมเดี๋ยวเพกตัดให้เอง
เรียบร้อย
โอ้โห เก้าพันแปดร้อย
โอ้โห ดีจังอะ
ทำไมได้เยอะจังเลยคนนี้ก็ตัดผมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
เอาแล้วเดี๋ยวพี่เอกตัดให้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกคุณลูกค้าเขาล้มเมื่อกี้ไปช่วยเขาก่อน
ฮะ ไหนไหนใครล้มใครล้ม
คนข้างหลังนะเขาล้ม
ไหนใครล้ม
ช่วยเขาก่อนเร็วเข้า
ใครล้มไม่เห็นมีเลย
นี่ไง
ไม่เห็นมีใครล้มเลยพี่ฝน
จริงเหรอ
หรือว่าพี่เอกหันไปมองไม่ทัน
น่าจะไม่ทันน่ะ
แล้วพี่ฝนทำไมไม่ช่วยเขาอะ
เมื่อกี้นี้พี่ฝนไปเก็บตังค์อยู่หน้าร้านน่ะ
โอเคโอเคมีคุณลูกค้ามาเพิ่มเปล่า ตอนนี้เก็บได้หกหมื่นเลยนะรวมเป็นแปดหมื่นเจ็ดแล้วเนี่ย
ดีมากเลย
ทำไมกิจการรายได้ดีจังลูกค้าก็เข้ามาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อัปเกรดแล้ว
นี่นี่ทางนี้อ่าอัปเกรดเลยแล้วที่สำคัญนะอีกฝั่งหนึ่งเขามีปุ่มด้วย
ฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอันนี้จะอัปเกรดใช้ สี่หมื่นสองพัน อ่ะพี่ฝน
นี่ไงร้านของเราเนี่ยมีคุณลูกค้าเข้ามาอย่างเยอะเลย
เรื่องนั้นก็จริงอะนะแต่พี่เอกคิดว่ามันไม่น่าจะมีแค่ เครื่องตัดผมอย่างเดียวน่าจะมีอย่างอื่นด้วย
ต้องมีที่ทำเล็บไง
พี่เอกจะเปิดอันนี้เลยแล้วกัน
เก้าอี้นั่งสบาย
ใช่แล้ว เก้าอี้นวดอัตโนมัติ
นี่โอ้โหมีคุณลูกค้าเข้ามาอย่างเยอะเลยเข้าแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อย
โอ้โห เผลอแป๊บเดียว เรามีลูกค้าเยอะขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย
ดีจังเลยร้านร้านของพวกเรานี่ก็จะได้มีกิจการเจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้นะครับ
นี่ไงคุณลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาจะชอบร้านเรามากๆเลย
ดีจังเลยนะ เอาเอาล้มล้ม
ล้มล้มช่วยเขาก่อน
เป็นไรไหมครับคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ดีจังเลยนะครับเอาละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนก็ล้ม
ไหนพี่ฝนทำอะไรอะ
เดี๋ยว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 ก่อนพี่ฝนล้มลื่นลื่น
ออกมา ทำไมไปลื่นอยู่ตรงนั้น โอ
มันลื่นมันลื่น
้ ตอนนี้เราเปิดนี่แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์
ดีมากดีมาก
เอาละต้องใช้ตังค์อีกเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะรีบออกไปเก็บตังค์มาก่อนนะ โอ้โห นี่ลูกค้าเยอะมากจนเราให้บริการเขาไม่ทันแล้วนะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนมาช่วยทำผมอยู่ข้างในร้านก่อนก็แล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันเชิญเลยนะครับ
เชิญเลยนะคะคุณลูกค้ายินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
เครื่องถ้าจะทำเป็นอัตโนมัติต้องแสนหนึ่งเลยเหรอเนี่ย
จริงเหรอ
นี่ไงเครื่องนี้แสนหนึ่งอะ
ราคาแพงเหมือนกันนะพวกเรา
เชิญเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แสนสองโอ้โห
ราคาเครื่องแพงมาก
ห้าแสนเลยนะเนี่ยที่ที่เบรกต้องใช้กับเครื่องนวดตรงฝั่งเนี้ยพี่ฝน เชิญเลยครับ
ที่จะต้องอัปเกรดอ่ะเหรอ
ตอนนี้มีอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน แล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ตังค์ไม่พอ
นี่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  เชิญเลยนะครับ โอ้โห ลูกค้าเข้าเยอะมากเลยตอนนี้พี่ฝน
เพราะว่าร้านของเราเนี่ยนะนะเจริญรุ่งเรือง
เชิญเลยครับ เชิญด้านในเลยนะครับ
เชิญด้านในได้เลยค่ะ
เป็นยังไงมั่งครับ คุณลูกค้าสบายไหมครับ
ดีมากเลยนะคะเดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนมาด้วยก็แล้วกันค่ะเพราะว่าที่นี่ดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เชิญคุณลูกค้าด้านในได้เลยนะคะเรามีเรามีที่บริการตัดผมเยอะแยะมากมายเลยค่ะรับรองได้เลยว่าจะออกมาสวยแล้วก็หล่อทุกคน
อืม อันนี้เขามาตัดแล้วก็ย้อมผมอัตโนมัติพี่ฝน
โอ้ดีจังเลยคุณลูกค้าสวยมากเลยค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วครับ คุณลูกค้าดูดีมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ดูดีมากเลยค่ะ
เชิญด้านในเลยนะครับ
โอ้โหตังอย่างเยอะเลย
ตอนนี้พี่เอกมีตังค์เยอะมากเลย แล้วก็เครื่องนวดอัตโนมัตินี่เปิดไปได้สองเครื่องแล้วพี่ฝน
อีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้อัปเกรดสถานที่ของเราเลยนะ
นี่นี่นี่ ตรงนี้เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องติดต่อประสานงานพี่ฝน
จริงเหรอ
จริงๆข้างในพี่เอกเปิดตู้เย็นแล้วนะ
ดีจังเลยถ้าอย่างนั้นเราก็เราก็ไม่ต้องมารับลูกค้าที่ข้างหน้าร้านเองแล้วใช่ปะ
น่าจะใช่นะ แต่ตอนนี้ลูกค้าก็ยังเข้าแบบเข้าไม่หยุดเลยอ่ะ
ดีมากเลย
นี่เปิดเครื่องให้เขาก่อน
นี่อยากจะบอกว่าตอนนี้เราเปิดร้านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเราไม่คิดจะปิดร้านบ้างเหรอ
เรายังไม่ปิด เราต้องหาเงิน โอ้โห นักธุรกิจมา
เราจะไม่ปิดร้านเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว มีคนมาตัดผมทำผมแล้วก็มาสปากันเยอะแยะเลยนะเนี่ย
ดีมากดีมาก
แบบนี้กิจการเจริญรุ่งเรืองดีจังเลย
อีกฝั่งหนึ่งคือร้านอะไรอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งยังไม่แน่ใจแต่ใช้ตังค์หลักแสนเลยตอนนี้ตังค์ไม่พอ <laughs> ใช่แล้วตังค์ไม่พอโอ้เขาติดกล้องวงจรปิดในนี้ด้วยพี่ฝน
ตังค์ไม่พอ ดีเหมือนกันมีกล้องวงจรปิด
ในที่สุดเราก็สามารถเปิดอะไรนะร้านทำผมแล้วก็สปาได้เรียบร้อยแล้วนะพี่ฝนนะ
ใช่ ตอนนี้กิจการดีมากเลย
ดูนั่นสิคุณลูกค้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
งั้นถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราและแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บุยบุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปรับลูกค้าก่อนลูกค้ายืนรอกันเต็มแล้ว